สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ จะมาพามาดูเครื่องตัดหญ้า นิวเวสนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับยี่ห้อ นิวเวสนะครับ ก็ ไปเจอช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับเป็นช่างที่เขาซ่อม เครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็ ไปเห็นคลิปหนึ่งที่เขาถอด เครื่องตัดหญ้า นิวเวส ดูภายในอะไหล่ตัวเครื่องนะครับเปรียบเทียบกับเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะของตระกูล จี เอ็กซ์ นะครับทั้ง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า แล้วก็ จี เอ็กซ์ ห้าสิบ ซึ่งตอนนี้ก็มีกันแบบหลากหลายยี่ห้อหลาย หลายแบรนด์มากๆนะครับทั้งของจีน สารพัดเลยนะครับ ก็ นั่งฟังอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็จับใจความตรงที่ว่าเขาเปรียบเทียบได้ว่า สิ่งที่ว่าแตกต่างนะครับเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะของ นิวเวส แล้วก็ตระกูล จี เอ็กซ์ นะครับ เขาว่า เครื่องตัดหญ้า นิวเวส เนี่ย คือ เป็นการเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ซ่อมง่ายมากๆนะครับซึ่งจะแตกต่างกับ เครื่องตัดหญ้าของ จี เอ็กซ์ ตระกูล จี เอ็กซ์ เลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะครับก็คือเวลาเราถอด ตรงหัวเครื่องเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ถอดหัวเครื่องเข้าไปแล้วด้านในนะครับ ถ้าเป็นของตระกูล จี เอ็กซ์ เนี่ยเวลาถอดเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นสายพานอยู่เส้นหนึ่งนะครับเป็นสายพานที่ไปขับเคลื่อน ตัววาล์วนะครับ ตัววาล์วหรือว่ากระเดื่องสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ของ จี เอ็กซ์ ไอของ นิวเวส เนี่ย ไม่มีนะครับสายพานตรงนั้นอะไม่มี ดังนั้นเขาบอกว่ามันสามารถที่จะช่วย ลดนะครับ การ ซ่อมการสึกหรอ ตรงจุดจุดนั้นได้นะครับเมื่อตรงสายพานเนี่ยเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยน นะครับดังนั้นเครื่องตัดหญ้า นิวเวส มันไม่มีนะครับมันไม่มีดังนั้นลดภาระไปได้แล้วก็การระบายความร้อนนะครับเครื่องตัดหญ้า นิวเวส เขาว่ามีห้องเครื่อง ที่แยกกันเป็นสองส่วนชัดเจนนะครับแต่ตัว ห้องเครื่องด้านล่างเนี่ยนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยตัวแคร้งน้ำมันเครื่องตัวเก็บน้ำมันเครื่องเนี่ย นะครับมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตระกูล จี เอ็กซ์ นะทั้ง จี เอ็กซ์ ห้าสิบ แล้วก็ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ นิวเวส เนี่ยจะมีตัวแคร้งของน้ำมัน เนี่ยช่วงล่างเนี่ยใหญ่กว่านะครับดังนั้นการระบายความร้อนก็ทำได้ดีกว่า แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ใส่ได้เยอะกว่าตระกูล จี เอ็กซ์ นะครับ จี เอ็กซ์ ห้าสิบ ใส่น้ำมันเครื่องน้อยกว่า นิวเวส นะครับ นิวเวส เนี่ยหนึ่งร้อย ซีซี ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี นะครับในการเติมน้ำมันเครื่องเนาะแล้วก็จะมีขนาด ตัว แคร้งนะครับส่วนด้านล่างเนี่ย มีขนาดที่ใหญ่กว่า จี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ แยกกันสองส่วนอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนด้านบนกับส่วนด้านล่างเนี่ยตัวเสื้อจะแยกกันเลยนะถ้าเป็นตระกูล จี เอ็กซ์ เนี่ยตัวเสื้อกับ ตัวแคร้งด้านล่างเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกัน นะครับจะเป็นแคร้งลูกเดียวลูกเดียวกันนะครับแต่ของ นิวเวส เนี่ยจะแยกมาเป็นสองส่วนดังนั้นการระบายความร้อนก็ทำได้ดีกว่า ความคงทนก็จะทนกว่า นะครับผมก็เลยอ๋อ <laughs> ก็คือเออทำไมมันดีแล้วก็มันทน นะครับอันนี้ก็คือสำหรับช่างเนาะเขาว่ามันดีแล้วก็มันทนแต่ทำไมมันไม่เป็นที่นิยม นะครับ การซ่อมบำรุงเนี่ย คือน้อยมากๆไม่จุกจิกเลยนะครับช่างบอกว่าเนี่ยเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ซ่อมง่าย แล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกเลยนะครับผมก็เลยมานั่งนึกดูว่าเออที่ผมใช้อยู่เนี่ย ห้าหกปีที่ผมใช้มาเนี่ยนะครับเครื่องตัดหญ้า นิวเวส คือไม่เคยถอดกรอบเครื่องเลยนะ นะครับแม้กระทั่งหัวเทียน ผมก็ยังไม่เคยเปลี่ยน ลานสตาร์ทเดิมๆนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปในเครื่องตัดหญ้า นิวเวส นะก็จะมีแค่ สายน้ำมัน ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วเวลาเราใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าหรือว่าเก้าสิบเอ็ดเนี่ยมันจะมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมเนาะ ดังนั้นมันจะคอยกัดลูกยางเนี่ยทำให้ลูกยางเนี่ยแข็งแล้วก็ตาย ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้มันอยู่ที่น้ำมันเนาะถ้าว่าไม่อยากให้เกิดปัญหานี้ก็เบนซินแท้ นะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่นะตัดหญ้าใช้เบนซินแท้ลิตรนึงประมาณสี่ห้าสิบ นั้นเก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบห้ามันมีแก๊สแอลกอฮอล์ผสมอยู่ เนาะดังนั้นมันเป็นปกตินะครับตรงเนี้ยสายยางเนี้ยแต่ผมก็ ห้าหก ปีเปลี่ยนอยู่แค่ชุดเดียวนะครับ แล้วก็ตัวกรองนะครับ อันนี้ผมถอดมาได้สักสองปีได้แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเนาะแต่ว่าที่ผมได้ถอดเนี่ยก็คือตัวฟองน้ำของผมเนี่ยก็คือมันเปื่อย นะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นการ ดี ไอ วาย เอาฟองน้ำล้างจานเนี่ยมาตัดผ่าได้แต่ผมก็เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับใช้มาคุ้มแล้วก็เลยถอดออกเลย เนาะก็สองปีเนาะนะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะเวลาการถอดกรองตัวนี้เปื่อยอย่างเงี้ยเวลาเราตัดในพื้นที่ฝุ่นหรือว่ามีเศษขยะอะไรเงี้ยมันจะเป็นตัวดูดอากาศเข้าไปทำให้ เศษขยะหรือว่าเศษฝุ่นเศษหญ้าเนี่ยมันอาจจะกระเด็นดูดเข้าไปในเข้าในตัวเครื่องได้ นะครับมันอาจจะเกิดความเสียหายเนาะนะครับ นี่นะครับนี่เป็นช่องระบายความร้อนของ นิวเวส นะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นช่องที่ ใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆเนาะ นะรูปทรงฐานเนี่ยจะใหญ่กว่า จี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ นะครับการระบายความร้อนนะครับครีบของเขาแต่ละครีบเนี่ย นะครับจะมีค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เนี่ยแยกเป็นสองส่วนชัดเจนเลยนะ นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า นิวเวส ครับ เนี่ยตรงเนี้ยส่วนหนึ่งแล้วก็ตัวส่วนบนเนี่ยส่วนหนึ่ง นะครับก็ ใครที่อยากจะหาเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ นิวเวส ยังพอที่จะหาได้อยู่ใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ นะครับทนนะครับทนจริงๆนะแล้วก็ การซ่อมแซมซ่อมบำรุงนะครับ ตัวสายพานที่ไปขับเคลื่อนวาล์วลิ้นเนี่ย ตัดปัญหาไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป คอยแก้ปัญหาจุกจิก นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เกษตรบ้านๆสวัสดีครับ